สวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกันเช่นเคยนะครับกับช่องวิถีคนบ้านแบบพอเพียงที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการพัฒนาและส่งเสริมอาชีพให้กับผู้คน และเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อ แชร์ประสบการณ์ดีๆนะครับ เพื่อเป็นการ ส่งเสริมอาชีพและก็สร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัวนะครับสำหรับเช้านี้นะครับเราก็จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับในการ ดูแล ลูกอ๊อดนะครับ ซึ่งฟักเป็นตัวในวันแรกเราจะมีการดูแลไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับท่านผู้ชม ครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับที่ ลูกอ๊อดนะครับได้ฟักออกมาเป็นตัว นะครับก็สังเกตนะครับ ในบ่อเพาะนะครับก็จะเห็น มี ซากสีขาวๆนะครับ ก็คือเป็น ไข่ที่ยังไม่ได้ฟักเป็นตัวนะครับไข่ที่ดีนั่นก็คือมีการผสมพันธุ์ นะครับ ก็คือจะเป็นสีดำนะครับส่วนสีขาวเนี่ยก็จะ ในส่วนที่ไม่ได้ ผสมนะครับ ก็จะเป็นสีขาว แต่ว่าสิ่งเหล่านี้นะครับเราไม่ต้องออกจากบ่อนะครับไอ้นี่เป็น วิธีของช่องวิถีคนบ้านแบบพอเพียงหลายท่านอาจจะตักออก นะครับตักทิ้งเพราะว่ากลัวน้ำเน่าเสียนะครับ แต่ของทางช่องจะไม่ตักออกนะครับเพราะว่าทางช่องเองก็ได้มีการนำผักตบชวานะนำแหนนะครับเพื่อเป็นการชะลอให้น้ำ เน่าเสียช้าลง นะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ก็คือโปรตีนชั้นดีเลย หรือว่าในช่วงที่พ่อแม่พันธุ์กบเนี่ยลอกคราบ นะครับ เราก็จะไม่ออกนะครับเพราะเป็นอาหาร นะครับแล้วน้ำเนี่ยห้ามเปลี่ยนเลยครับภายในหนึ่งอาทิตย์เนี่ย นะครับเพราะว่าลูกอ๊อดเขายังตัวเล็กอยู่นะครับ เราจะยังไม่ นะครับเราก็จะยังไม่ เปลี่ยนน้ำนะครับไม่เปลี่ยนถ่ายน้ำ นะครับ แต่น้ำก็ยังใสยังสะอาดอยู่นะครับ นะครับยังยังตัวเล็กครับยังมองเห็นไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ นะครับ นะครับก็มาอัปเดตให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ดูนะครับ อันนี้เป็นช่วงเช้านะครับถ้าเป็นช่วงกลางวันก็จะมองก็มีแสงนะครับ จะทำให้เราเห็นชัดมากขึ้นนะครับ นะครับ อ่าก็ตัวเล็กมากนะครับ นะครับก็ ก็หัวก็เท่าไม้ขีดไฟนะครับในวันแรกนะครับเขาก็จะมีอาหารติดตัวเข้ามาอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชม ก็จะมีตรงใต้ท้องเขานะครับ ก็จะมีอยู่แล้วส่วน ซากไข่ที่ ไม่ฟักนะครับ หรือบางทีอาจจะมีการน็อกน้ำฝนมั่งก็ไม่เป็นไรนะครับก็ปล่อยออกไปนะครับ เราก็ปล่อยไป เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นอาหารชั้นดีเลยให้กับ ลูกอ๊อดนะครับ ให้กับลูกอ๊อด เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ ก็จะมองไม่ค่อยเห็นนะครับหัวเท่าไม้ขีดไฟเดี๋ยวกล้องพยายามจับให้ดูเนาะ ครับ นี่ครับเราก็ ปล่อยไปเลยนะครับช่วงประมาณอ่าสองสามถึงห้าวันเนี้ยนะครับแล้วก็ปล่อยเลยเพราะว่าอาหารเขาเต็มเลยเราไม่ต้องให้อาหารนะครับ นะครับก็จะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับแต่ว่าคือ ช่วงอาทิตย์แรกเนี่ยก็ปล่อยเป็นตามธรรมชาติของเขานะครับให้เขา โตขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ ไม่เปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับแล้วก็ ให้กินอาหารที่อยู่ในบ่อนะครับไม่ว่าจะเป็น ซากไข่ที่ไม่ฟักนะครับหรือว่าซากลูกอ๊อดที่น็อกน้ำไปเพราะมีน้ำฝน เป็นเรื่องธรรมดาครับ คือต้องมีการสูญเสียอยู่แล้ว นะครับเราไม่ไม่ต้องไปกังวลนะครับในการเพาะเนี่ย มันจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไม่ได้นะครับเพราะว่าเราเพาะแบบวิธีธรรมชาติของเรา นะครับ นะครับ คือถ้าเราทำให้ง่ายนะครับไม่คิดเยอะว่าทำไมต้องตายเยอะขนาดนี้อะไรพวกนี้นะครับนั่นคือประสบการณ์นะครับท่านผู้ชม นั่นคือประสบการณ์ แต่ก็ถือว่าเยอะนะครับคือถ้าเราเพาะแบบธรรมชาตินี่ก็ถือว่าเยอะเลยทีเดียว นะฮะได้เยอะรุ่นนี้นะครับ บางตัวก็น็อกน้ำไปนะก็ปล่อยเลยนะ มองเห็นไหมครับ นี่นะครับก็ ไม่ต้องทำอะไรนะครับช่วง ที่ นี่ครับตัวนี้แข็งแรงมากเดี๋ยว นี่นะ นี่ไปละนี่ไปละ ต้องมีใบไม้เป็นฉากหลังอ่าอันนี้เป็นใบมะม่วง ถ้าอย่างนั้นเราก็จะมองไม่เห็นนะครับ ต้องหัวไม้ขีดไฟ ไม่ต้องทำอะไรนะครับปล่อยไว้อย่างเงี้ยนะครับ อ่าพอหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปนะครับ อ่าผมก็จะปล่อยปลาหางนกยูงแล้ว นะครับ เพื่อไม่ให้ลูกน้ำยุงลาย ไม่ไม่ให้ยุงลายมาไข่นะครับ เยอะ อย่างนี้ครับ มันก็จะ เห็นไหมครับ อาจจะตัวเล็กครับอาจจะมองไม่ค่อยเห็น นะครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดู เรื่อยๆเนาะ นี่ครับก็ยังนิ่งอยู่เดี๋ยวถ้าเป็นกลางวันเนี่ย พอดีอัปเดตให้ดูเนี่ยเห็นไหมครับท่านผู้ชม อืมนะ นี่แหละครับก็ปล่อยอย่างนี้ หนึ่งอาทิตย์เอาปลาหางนกยูงลงเอาเกลือลงก็เท่านี้แหละครับ ก็ รอหลังจากนั้นก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูวิธีการดูแล ลูกอ๊อดนะครับ ครับหากท่านเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อท่านก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องวิถีคนบ้านแบบพอเพียงด้วยนะครับหากท่านใดที่มีประสบการณ์ที่แตกต่างกันออกไป นะครับก็แชร์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันเข้ามา เราเป็นคนวิถีพอเพียงเราคือเพื่อนกันครับท่านเข้ามาแลกเปลี่ยนกันเยอะนะครับเพื่อให้เพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับได้นำสิ่งดีๆเหล่านี้นะครับนำไป ประกอบอาชีพนะครับเรียกว่า สร้างเป็นอาชีพเสริมนะครับได้สร้างความมั่นคงทางด้านอาหารให้กับครอบครัวแล้วก็ สร้างเป็นรายได้ให้กับครอบครัวต่อไปนะครับก่อนที่จะลากันไปนะครับ ก็ขอฝาก ช่องอีกช่องหนึ่งนะครับทางช่อง YouTube นะครับของช่องวิถีคนบ้านแบบเพียงนั่นก็คือช่องลุงพงษ์พากิน Channel นะครับก็เนื้อหาสาระก็เกี่ยวกับเรื่อง อาหารการกินแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยน่าสนใจแล้วก็